UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด line55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมนอนนิจิ คนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับการรีวิวบอสมืดนะครับ เห็นมีคนขอขึ้นมาคือเป็นบอสมืดเกียร์ฟรีนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นดูว่า ถ้าเป็นบอสมืดเกียร์ฟรีเนี่ยเราควรจะใส่เกียร์แบบไหนนั่นเองนะครับผมถึงจะพอเล่นได้นั่นเองนะครับ วันนี้บอสมืดครับเพิ่งได้มาสดๆเลยนะครับรีบรีวิวเลยก็คืออยู่ใน ID ที่ 2 ของเราที่เพิ่งเปิดได้ไปในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นบอสมืดนะครับผมใส่เกียร์ฟรีตามนี้ครับเป็นคาถาปล่อยตัวเร็วครับเป็นรองเท้าแล้วก็เป็นกระเป๋าออก skill แค่นี้เองครับเราใช้ 3 อันแบบนี้ครับคือปกติแล้วนะครับถ้าพูดถึงเกียร์ฟรีของสายไหวพริบเนี่ยเราจะใส่ 3 ชิ้นนี้นะครับอยู่เสมอเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับผมนะเอาไปเดี๋ยวไปลองดูใน stat กันนิดนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับเซตที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็จะมีพลังเวทโจมตีนะครับจะมีปล่อยตัวเร็วนะครับผมจะมีลดแร่นะครับจะมีหลบ skill จะมีต้าน skill นั่นเองนะครับผมเนาะมันก็จะมีค่าพื้นฐานเนี่ยยังไม่สุดแต่ว่าก็มีแบบมีเยอะนะครับผมเนาะพอที่จะให้มันยืนได้อยู่นั่นเองนะลองเล่นดูก่อนนะครับมา เข้าเกมมาแรกก็จะเหลือเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันลดได้จุดเดียว buff หนึ่งที่ เข้าตำแหน่งกระโดดยิง เข้าตำแหน่งกระโดดยิงกระโดด โบบะหนึ่งที เกียร์ฟรีฮะมันก็จะประมาณนี้เนาะตัวยังไม่ max ด้วยนะครับ damage มันจะนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของการหลบ skill เนี่ยด้วยความที่มันมีแค่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง 51 52% เนี่ยมันก็จะต้องโดนบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็หลบได้อยู่นะครับมันก็หลบด้วยตัวมันเองได้อยู่นะครับนิดนึงหน่อยนึงนะใส่หลบ skill ให้สัก 50% เนี่ยนะครับก็คือเริ่มเล่นได้แล้วนะครับสำหรับบอสมืดเนาะ ช่างแวบช่างแวบตายไปหมดแล้ว <laughs> โบ๊ะบะ ขึ้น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 กองขึ้นกองขึ้นลัง ขึ้นลังหน่อยนี่โอเคตายไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะไป ทีนี้เดี๋ยวลองเอาไปทดสอบใน PVP กันเลยนะครับว่าจะยืนได้ไหมจะลองเล่นได้ไหมนั่นเองนะครับซึ่ง ID นี้เนี่ยก็มีตัดแร่อยู่ 3 ตัวครับมีตัวสล็อตนะครับมีบาล็อก9ดาว max แล้วก็มีบอสมืดนะครับเดี๋ยวบอสมืดในอนาคตก็เป็น9ดาว max เหมือนกันเนาะแล้วก็มีเพิ่มแร่ 1,000 อย่างบากิ9ดาว max พร้อมกับคังุระ9ดาวที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้นั่นเองนะครับผม ไปลองเล่นกันเลยครับ PVP ID นี้ก็จะเป็นลีกต่ำๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนั่นเองนะครับจะเล่นแค่ทำภารกิจเท่านั้นนะครับไม่ได้จริงจังกับลีกมากนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับเกียร์ฟรีบอสมืดเกียร์ฟรีลีกเริ่มต้นนะครับมาดูกันว่าจะเล่นได้แค่ไหนนะครับผมนะผมจะเล่นไปแบบไม่ได้คัดทีมเท่าไหร่นะครับผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆเลยเนาะ ชะแวบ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  โอ้โหเขากดน้ำแข็งก่อนเราเลยอะจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยบอท ยิงยิงยิงอ่ะบอสมืดกระโดดยิง อ่ะโดนเมกุมินครับ โดนโดนโดนข้างหลังโดน เรามีตัดแร่3ตัวนะครับเป็น9ดาวแม็กตัวหนึ่งแบบนี้มันก็น่าจะพอช่วยได้เยอะอยู่นี่บอสมืดเห็นไหมเห็นไหมบอสมืดบอสมืด บอสมืดยืนอยู่ข้างหลังเลยนะครับบอสมืดเนี่ยนะครับถ้าเราใส่เกียร์ฟรีก็แน่นอนว่าความเปราะบางของมันเนี่ยจะสูงมากครับพอความเปราะบางมันสูงมากเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องเล่นแนวของการยึดระยะนั่นเองนะครับคือเป็นการแบบหาตัวไปขวางเอาไว้เยอะๆนะครับหาตัวไปกันระยะเอาไว้ให้มันได้มากๆเนี่ยให้บอสเนี่ยมันยืนยิง skill ได้นะครับบอสเนี่ยมันยืนไกลอยู่แล้วเนาะนะครับถ้าเรามีตัวแบบยืนขวางๆนานๆให้อย่างไอตัว มูนอะไรนะ มูนในอำเภอหรือจะเป็นโคนี่ คุณหนูนะครับไอโคนี่โรงแรมนะครับหรือจะเป็นตัวอย่างยมทูตหรืออัศวินก็ได้นะครับที่มี barrier สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับทำให้มันเป็นปักเสาแบบปักเสาหลักเลยแล้วก็ทำให้บอสมืดเนี่ยมันยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็ยิงได้นานนั่นเองนะครับถ้าแบบกองหน้าเราหลุดไว้เนี่ยนะครับบอสมืดมันก็จะโดนเจาะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนครับถ้าเจอชนะธาตุนะครับเจอแสงมืดเจอธาตุแสงนะครับอย่างเช่นตัวบาล็อกเจอไกรทองนะครับเจอ ใครอีกอะที่มี damage มายากล เจอ Necromancer อะไรประมาณนี้นะครับพวกธาตุแสงที่มี damage พวกเนี้ยถ้าเจอไปเนี่ยนะครับใส่เกียร์ฟรีแน่นอนว่ามันก็ต้องตายอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยความเกียร์ฟรีนะครับมันก็หลบค่าหลบ skill ค่าต้าน skill เนี่ยมันไม่ได้ครบเท่าไหร่นะครับมันก็จะเล่นไม่ค่อยไหวเนาะ เอาล่ะเราโดนพัดมาแล้วพัดกลับไปก่อนโอ้โหเราโดนแช่อีกรอบนึงอมตะนี่มันลีกทอง3จริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามันดูเดือดเหมือนกับลีกเพชรลีก Master เลยดูเดือดมาก บอสมืดอยู่ไหนเอ่ยนี่บอสมืดยืนอยู่ หลังคางูระฮะโดนบากิกับบาวล็อกบังไปแล้วนะครับแต่ยังยืนอยู่เป็นฝูงเลยตรงนี้นะครับเซตเกียร์ฟรี เอาไปใส่ตามก็ได้ครับบอกเลยนะครับก็ใส่ได้ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเกียร์ฟรีนะ ส่วนถ้าใครอยากจะลองประยุกต์เอาเกียร์ 10.5 ปีมาใส่นะครับที่เป็นไอ้อะไรนะ มันเป็นที่พาดหัว ไม่ใช่ดิผ้าพันคอ ผมจำชื่อมันไม่ได้เอาผ้าพันคอมาประยุกต์ใช้ก็ได้ครับมาเป็นช่องท้ายหรือจะใช้เป็นไอตัวเล่าลงเตี้ยเป็นช่องท้ายก็ได้แต่ว่าพยายามนะครับพยายามหาหลบ skill ให้น้องสัก 50% เป็นพื้นฐานเอาไว้ก่อนนะครับลองจับลองสลับเกียร์กันได้นั่นเองนะครับไป เฮ้ยเราเจอซ่อนเลนเราสู้เลยอะกลัวอะไรอะซ่อนเลนอะ <laughs> ไปเลย นี่โคนี่โรงแรมเห็นไหมเนี่ยนะครับถ้าเรามีโคนี่โรงแรมเนี่ยนะครับมาช่วยดันระยะให้นะครับบอสมืดก็จะยิงได้นะ ฝั่งตรงข้ามมีบอสมืดเหมือนกันด้วยเห็นไหมนี่มันอมตะ7วินะครับผมเนาะสำหรับไอตัวโคนี่โรงแรมเนี่ยโคนี่คุณหนูเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะค่อนข้างเก่งนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปปรับเกียร์นิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้คือเซตเกียร์ฟรีเนาะแต่ว่าผมอยากให้ใส่เกียร์ที่มันดีกว่านี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่ได้ฟรีหรอกไม่ได้ฟรี 100% แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นกว่านี้เยอะนะครับอันนี้คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำการใส่เกียร์นะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเกียร์ให้กับบอสมืดอีกนิดนึงนะครับเพื่อทำให้มันเก่งขึ้นให้มันแบบยืนได้นานขึ้นให้มันเล่นได้ดีขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ จึ๊บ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  นี่บอสมืดยืนอยู่เห็นไหม สบายเลยนะครับยืนอยู่ข้างหลังเลยนี่ยืนยิงสบายเลยนะครับก็เรียกได้ว่าใครได้มาครับ พัฒนา ID ไปขึ้นอีกลีกหนึ่งผมว่าน่าจะใช่นะถ้าเราได้บอสมืดมาเนี่ยนะครับลีกหนึ่งแน่ๆที่เราแบบสามารถก้าวขึ้นไปได้นะครับส่วนถ้าใครแบบ พร้อมมากๆเนี่ยแล้วขาดแบบบอสมืดตัวเดียวนี่อาจจะข้ามไปถึง2ลีกเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกียร์บอสมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ เอาละกลับมากันนะครับหลังจากที่ผมไปเปลี่ยนเกียร์ให้น้องใหม่นะครับทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับซึ่งก็ถามว่าฟรีไหมก็ฟรีแหละนะครับรองเท้าเลี้ยวหนาเนี่ยก็ฟรีเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกระดิ่งนี่นะครับที่อยากให้ปรับเปลี่ยนเนาะนะครับจากไอตัวกระเป๋าเมื่อกี้มันจะดีกว่ากับไอกระเป๋าออก skill เมื่อกี้นิดนึงตรงที่ว่ามันมีหลบ skill ไม่ใช่ดิมันมีลดแร่เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะกลายเป็น มีใช้ skill หลบ skill แล้วก็มีลดแร่ในตัวนั่นเองนะครับส่วนรองเท้าเนี่ยก็จะเน้นเป็นต้านนะครับพลังชีวิตแล้วก็หลบ skill นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรามาดูกันจริงๆเนี่ยนะครับแร่มันจะเพิ่มมาหน่อยนึงแต่ครับแต่ หลบ skill เนี่ย100ครับต้าน skill เนี่ยไปแล้วถึง70นะครับลด cooldown ranger ลดแร่ก็เรียกได้ว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นมามันจะยืนได้นานกว่าเดิมเยอะมากครับจากเกียร์เซตเมื่อกี้นะครับผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับพยายามหากระดิ่งนะครับหากระดิ่งที่มีค่าลดแร่กับหลบ skill เนี่ยสูงๆเนาะไอใช้ skill เนี่ยไม่ต้องเน้นนะครับเน้นหลบ skill กับลดแร่นะครับให้มันเยอะที่สุดนะครับหลบ skill เนี่ยประมาณ 45% ครับส่วนลดแร่เนี่ยให้ประมาณ 25% ขึ้นนะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับผมน้องมาใส่กับบอสมืดนะครับเดี๋ยวไปดูเซตเกียร์ใหม่นะครับมาเกียร์อีกเซตหนึ่งนะครับบอสมืดจะเป็นยังไงบ้างนะครับรอบนี้มันจะยืนได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเกียร์มันเนี่ยมันหลบ100แล้วก็ต้านเกือบ 100% เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะเล่นได้ดีขึ้นเยอะมากนั่นเองนะครับผมไป ปล่อยลูเดียสมาด้วยปล่อยบักกิไปปล่อย บอสมืดยังยืนอยู่เห็นไหมบอสมืดโดนแล้วนะเมื่อกี้บอสมืดโดน damage จากใครไม่แน่ใจแต่ว่าโดนไปแล้ว1ดอกครับแต่ก็ยังไม่ไหวติงครับยังยืนทำ damage ได้เรื่อยๆนี่นะครับเป็นไง เซตนี้ครับอยากแนะนำครับใส่เซตที่มันเป็นตามผมเนี่ยนะครับเนาะเป็นรองเท้าก็ได้เพราะว่ารองเท้าเลี้ยวหนัดเนี่ยก็น่าจะมีกันทุกคนแล้วก็กระดิ่งนะครับกระดิ่งเนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะเปิดก็น่าจะได้กันมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเอามาประยุกต์เหมือนผมได้นะครับหรือใครจะลองใส่พวกเกียร์เลี้ยวหนาดเลยก็ได้ครับเป็นพื้นฐานเลยนะครับเป็นล่มใช่ไหมเป็นล่มเป็น ชุดเลียวนาดชุดอะไรนะมันเป็นชุด7ดาวอ่ะชุดของดรเลียวนาดนะสีขาวอ่ะนะครับตัวนั้นแล้วก็ช่องท้ายก็เป็นกระดิ่งก็ได้นะครับผมเนาะให้ค่ามันเนี่ยครบๆนะครับหรือจะไม่ใส่เซตเกียร์ตามผมก็ได้นะครับแต่เน้นไปตรงที่ว่าหลบ skill เนี่ยควร50ขึ้นต้าน skill เนี่ยควรใส่50ขึ้นครับประมาณนี้นะครับลดแร่หลบ skill ต้าน skill เนี่ยควรให้มันเกิน50เนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับหลบ100ต้าน100นะครับทำเป็นพื้นฐานเอาไว้เลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันไม่แม่นนะครับอย่างน้อยไม่มีโดนแน่นอนไม่มีพลังเวทเยอะแต่อย่างน้อยให้มันยืนได้นานๆเนาะเพราะว่าบอสมืดเนี่ยเขาก็มีทางด้านของ combo ตัดแร่อยู่อย่างน้อยครับออกมายืนได้นานแล้วก็ติด combo นั่นเองนะครับผมเป็นไงเราสู้เรื่อยๆเลยชนะยาวๆนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งได้มานะครับก็ไปจัดเกียร์กันตามได้ครับผมว่าแบบเอ้ยใส่แนวนี้ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับผมเนาะ เผื่อบางคนแบบเป็นผู้เล่นใหม่อะไรงี้ไม่รู้จะใส่เกียร์บอสมืดยังไงให้มันเก่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เปิดกาชาอะไรเงี้ยเกียร์ก็ไม่ค่อยมีก็จัดตามไปได้ครับถ้าแบบงบประหยัดจริงๆเนี่ยนะครับก็เป็นเซตแรกเลยนะครับผมเนาะเป็น คาถาปล่อยตัวเร็วนะครับเป็นรองเท้าแล้วก็เป็นกระเป๋าปีกเมฆกระเป๋าออก skill นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ที่เก่งขึ้นมาหน่อยนะครับไม่หน่อยแหละผมว่าเก่งขึ้นมาเยอะก็คือจะเป็นเซตที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนาะ ก็คือเป็นคาถาปล่อยตัวเร็วนะครับเป็นรองเท้าเร็วหนาแล้วก็จะเป็นกระดิ่งลดแร่นั่นเองนะครับผมครบ3ชิ้นเห็นไหม นี่ยืนอยู่เป็นฝูงเลยเห็นไหมข้างหลัง ยืนอยู่เยอะแยะเลยนะครับบอสมืดนะครับสำหรับคนที่ใส่แบบไม่มีหลบ skill เลยผมย้ำนะว่าบอสมืดเนี่ยมันเป็นสายไหวพริบถ้าเราไม่ใส่หลบ skill เลยเนี่ยมันจะยืนไม่ได้เลยนะครับผมไม่แนะนำให้ใส่แบบนั้นนะครับอย่างเช่นแบบ ใส่คาถาปล่อยตัวเร็วแล้วก็ช่องกลางเป็นรองเท้าช่องหลังสุดเป็นเหล้าโรงเตี๊ยมนี้อันนี้คือผมบอกเลยว่าเป็นเซตที่บรรลัยมากครับถ้าใส่ไปเนี่ยบางอย่างกับกระดาษครับหลบ skill ไม่ได้ผมบอกเลยนะหลบ skill ไม่ได้ครับโดนฆ่าแล้วตายเลยนะครับ skill เนี่ยไม่ต้องออกครับเดินเดินออกมาแล้วตายเลยเซตนั้นเนี่ยเป็นเซตที่ไม่ควรจะเล่นไม่ควรจะเอามาเล่นไม่ควรจะเอามาใส่นั่นเองนะครับผมเนาะพยายามใส่เซตที่มันเหมือนผมเนี่ยนะครับมันจะได้เล่นได้นั่นเองนะครับผมยังยืนอยู่ไหม มาดูหน่อยสิบอสมืด เนี่ยก็ยังยืนอยู่ฮะเป็นกองเลยนะ นี่โหแล้วทีมมีแบบ ตัดแร่นะครับ3ตัวไม่เพิ่มแร่ 1,000 อีก2ตัวนะครับก็เลยเรียกว่า combo ไปด้วยกันได้นั่นเองนะครับนี่ นะครับส่วนช่องหน้านะครับถ้าใครแบบมีโดนแน่นอนก็จัดให้ได้ครับบอสมืดใส่โดนแน่นอนก็จะทะลวงฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับนี่ เป็นไงพอเป็นเซตเกียร์ใหม่ครับเห็นไหมบอสมืดก็จะไม่ค่อยตายครับก็จะยืนได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหม ถัดไอคือมันจะพัฒนาจากเกียร์ฟรีมานิดนึงนะครับผมเนาะเรายอมสละรองเท้าเลี้ยวหนาดอันนึงแล้วก็ยอมสละกระดิ่งอีกอันนึงที่เปิดหาได้นะครับตอนนี้ยังเปิดหาได้อยู่นะกระดิ่ง เผื่อใครแบบเปิดได้บอสมืดแล้วนะครับแต่แบบยังไม่มีกระดิ่งนะครับตอนนี้เราก็ไปเปิดกระดิ่งได้ผมว่าสัก200-400เนี่ยก็น่าจะได้แล้วกระดิ่งสักอันหนึ่งนะครับก็ลงทุนอีกนิดนึงนะเนาะแล้วก็ให้ เอากระดิ่งเนี่ยนะครับมาใส่กับบอสมืดมันจะได้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับบอสมืดในรอบนี้นั่นเองนะครับใครที่ไม่รู้จะใส่เกียร์ยังไงก็ลองฟังคลิปนี้แล้วลองใส่ตามผมไปเลยก็ได้เนาะนะครับสำหรับบอสมืดนั่นเองนะครับใครที่ยังเปิดไม่ได้ขอให้เปิดได้แล้วกันนะครับใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมขอให้โชคดีทุกคนจ้าบ๊ายบายครับ